ไหนเปิดไฟแซะแล้วเปิดไฟขึ้นมาก่อนแล้วกั้งบอกว่าไฟไม่มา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 เลยอ่ะ
ต้อง ใช่ ต้องเปิดป้ายไฟให้ครบก่อนแล้วถึงจะให้พบกับคุณกั้งนะคะ
อ่า อันนี้ฐานก้อนเดียวนะคะเป็นอัตโนมัตินี่อ่ะพร้อมแล้วด้านหลังของเราก็พร้อมแล้ววันนี้มารอใครคะ กัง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  <laughs> ตายแล้วผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ว่ามีซิกแพคเมื่อกี้หล่อมาก
ใช่นะคะ
เป็นไง
หล่อคมหล่อล่ำ
อันนี้หนัก
สเปคใครหลายๆคน
อันนี้หนักกว่านะอินสตาแกรมตามแล้วก็น้ำลายไหลใหญ่ย้อยทุกวันเลยอ่า
ตามอยู่ โอ้โห ชอบดูแบบวิดีโอลงวิดีโอไลฟ์สดนะคะ ติดตามอยู่ใน
ใช่แล้
ไอ จี
ว
นะคะโอ้โห
ด้านหลังเราก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันอ่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้กั้งเดอะสตาร์
สวัสดีครับผม ขอเสียงคนน่ารักดังๆมา Let's go สนุกมากนี่เต้นได้นะเต้นด้วยกันได้นะ Come on ยอมยกกันซะห้ามขัดขืนและยกมืออ่ะห้ามทำหือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอน่ะหลายใจเธอได้ยินไหมอ่ะขอให้เข้ามามอบตัว จะมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มา love พาไปไหน ห้ามเธอขัดขืนนะฉันคงฉันคงต้องจับอ่ะสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับว่าดีดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะโอ้ขังเธอเอาไว้อะขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามเธอกันนะคนเข้าหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใครร้องว่าไง จะมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มา love พาไปไหน ห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับอ่ะสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับอ่ะด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ ฉันคงฉันคงต้องจับขอคำว่าจับดังๆนะฮะจับฉันคงฉันคงต้อง ยกมือขึ้นมาให้จับขอบคุณครับ หัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ซะ Let's go น่ารักไปไหนเนี่ย Come on. ฉันจะคอยเช็ค จะมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มา love ห้ามไปไหน ห้ามเธอขัดขืนนะฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ หัวใจเธอจะมามัดให้อยู่สว่าจับฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากและข้างบนยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมน่ารักมากขอบคุณครับ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah Come on. Hey baby let's go. น่ารักขนาดนี้ไปมั่นกันต่อดีกว่ามา ใครรู้ตัวว่าตัวเองน่ารักยกมือสูงๆให้ดูหน่อยมา น่ารักมาก โหเจ็ดไปเอาอยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็ว่าเธอมันน่ารักอยู่อยู่อยู่ก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่อยู่เข้ามาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยสิได้ได้ป่ะ ลูกได้ร้อนแรงจะแสงใครทุกคน ยิ้มเธอผู้ชมเข้าทันทีที่พบเจอ ยกที่ย้ายที่และหนาวใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอจับมือได้ครับรักกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อยถ่ายรูปยังถ่ายรูปยังคงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อยเดี๋ยวได้ถ่ายไหม จะรอเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยว่า มาเล่นในใจฉันแต่แบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม กูใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไงเธอไม่ต้องมาอายละก็แค่อยากรู้จังหวะแต่คนจับได้ไหมล่ะก็โกอ่ะ คิดเหมือนกันหรือเปล่าส่งสัญญาณให้รับทราบได้ได้ป่ะยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมายกมือขึ้นมาวู้วู้น่ารักมาก ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยังโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาลวดลายลงลอยไม่ชัวร์ก็เพราะว่า อยาก คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะลองอยู่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยขอเสียงน่ารักมาก มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม กูใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง มามาร้องได้ไหมฉันว่าเธอ ดังอีกมาก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม กูใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ เอาแล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมกั้ง วรกรครับ น่ารักมากๆนะฮะขอทักทายอีกรอบนึงนะฮะข้างบนว่าไงครับโบกไม้โบกมือให้หน่อยขอบคุณครับด้านข้างล่างตรงนี้ว่าไงน่ารักมากที่รักว่าไงจ๊ะข้างๆไง น่ารักจริงๆวันนี้นี่วันนี้สังเกตดูทุกคนจะกรี๊ดตอนเต้นใช่ไหม ถ้าเต้นเยอะๆไงกรี๊ดไหม อ่าได้แดนซ์แน่นอนนะครับวันนี้นะครับผมมาที่นี่นะฮะมินิมอเตอร์โชว์นะครับเดอะมอลล์ท่าพระนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าดีใจอย่างทุกๆ ครั้งตอนแรกที่มาก็เอ๊ะเออมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆที่นี่ก็ไม่เคยมานะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่มากับมอเตอร์โชว์เนี่ยรู้สึกแบบว่าอบอุ่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจมากๆว่าจะสนุกมากๆนะนี่ถ้าใครมีความสุขเนี่ย ก็ขอเสียงดังๆอีกรอบได้ไหมครับ เมื่อกี้แอบติดค้างไว้นะฮะแล้วก็ลูกผู้ชายสัญญาแล้วเป็นสัญญามาถ่ายรูปได้ครับผมเชิญ คนนี้เมื่อกี้เขากรี๊ดอยู่ตรงข้างล่างนะข้างบนเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยากถ่ายรูปเนี่ยอาจจะถ่ายได้ไม่ใกล้มากแต่ขอให้รู้ไว้ว่าใจนี่ใกล้นะฮะ ขอบคุณครับมา <laughs> ยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ถ่าย แอบถ่ายได้นะ ขอบคุณครับมาอีกรูปหนึ่งมา เหนื่อยไหมครับไหนมารอกันตั้งแต่กี่โมง เช้าเช้ายังไม่เปิดมั้ง ให้ยังไม่เปิดนี่ทำงานนี่ได้ถ่ายเรื่อยๆเนาะขอบคุณมากครับดีใจมากนะฮะวันนี้ที่ได้มานะฮะแล้วก็อยากจะทำให้ทุกคนที่ณที่นี้มีความสุขนะครับผมก็เพลงต่อไปเราก็มาเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆกันบ้างนะฮะ